สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งอาการมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็คือ บอร์ด LG นะครับ ตัวนี้นะดูครับตัวนี้ LG ตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่คือบอร์ดคอยล์เย็นนะครับนี่บอร์ดคอยล์เย็น อันนี้บอร์ดคอยล์ร้อนนะครับ อาการของเขาคือตัวนี้นะครับ อาการมาที่แรกคือขึ้น ch05 นะครับมาขึ้น ch05 มานะครับ ซ่อมเสร็จแล้วมาเจอ ch21 ต่อนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย การขึ้น ch05 นะครับนะ ch05 นี่ ก็ตามโค้ดนะครับเขาจะฟ้องว่า ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะครับ หลักๆนะครับเวลาเพื่อนช่าง เจออาการนี้นะครับอยากให้เช็คพวก สัญญาณ หมายเลข3ก่อนนะครับ สัญญาณหมายเลข3ก่อนนะครับ ว่าถึงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับแล้วก็อันดับที่2นะครับ ให้มาเช็คไฟจุดนี้นะครับนะไฟสื่อสารนะครับนะ ไฟสื่อสารต้องได้อย่างนี้ครับนะเห็นไหม30อยู่ที่30ถึง40โวลต์นะครับนะคือไฟสื่อสารที่ได้นะครับนะ ไฟสื่อสารที่ได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไฟชุดนี้ด้วยนะครับ นะครับ ไฟชุด300นะครับ ครับ นี่ไฟชุด300นะครับ นะครับไฟ300ต้องนิ่งนี่ครับ นี่ไฟชุด300นะครับ นะครับกำลังเร่งรอบแล้วเขาเร่งรอบแล้วนะครับคอมเร่งรอบแล้ว นะครับคอมเร่งรอบแล้ว ไฟ300ห้ามตกนะครับ ต้องอยู่320ตลอดนะ ห้ามตกถ้าตกต่ำกว่านี้ก็จะตัดการทำงานนะครับ ตกการทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเฟสว่า มาดูไฟ VU UVW นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าได้เท่าไหร่ ขณะทำงานนะครับ ขณะทำงานมันเรามาลองดู ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ดูนะครับผมจะวัดดู VW ให้ดูนะครับครับ ดูมิเตอร์ครับมิเตอร์หน่อย
สีเหลือง
UVW นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่150 159นะครับ นะครับ3เฟสต้องเท่ากันหมดนะ UVW นะครับ ไฟ300จะอยู่ประมาณ นี้นะครับเร่งรอบละนี่เดี๋ยวมาลองดู นี่นะครับ นะครับ ก็ให้วัดไฟจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สังเกต LED ตัวนี้ด้วยนะครับนะ ไม่แค่ LED ตัวนี้นะครับ LED ตัวนี้ต้องกระพริบไวๆนะครับไม่แมบไม่แมบไม่แมบคือไฟสื่อสารได้นะครับ ไฟสื่อสารอยู่ประมาณนั้นเรามาดูสัญญาณนะครับ สัญญาณของไฟสื่อสารนะ ดูจากออสซิโลสโคปนะครับ นะครับซีกบวกซีกลบเห็นไหมครับ มิมับมิมับนะซีกบวกซีกลบนะครับ นี่คือสัญญาณไฟสื่อสารของ บอร์ด LG นะครับนะถ้าเจอ ch05 นะครับ ก็จะให้มาเช็คไฟตามที่ผมบอกนี่แหละนะครับ ไฟ 300 นะครับ ไฟ 300 ได้ไหมนะครับ ไฟสื่อสารได้ไหมนะครับ นี่แล้วก็ สัญญาณรูปคลื่น ไฟสื่อสารนะครับ ต้องได้ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ อันนี้ก็ การวัดไฟให้ดูคร่าวๆนะครับ เผื่อใครเจออาการพวกนี้นะครับก็ลองวัดไฟเทียบดูนะครับนะ ตัวนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ เอาไปติดตั้งให้ลูกค้าส่งให้ช่างไปดำเนินการต่อนะครับนะ ยังไงชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ